สีขาวขยับม้าขึ้นมาครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวขยับเรือมาเป็นเรือคู่ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงดันเบี้ยเข้าไป สีขาวกินครับ สีแดงใช้โคน สีแดงดันเบี้ยอีกครั้ง สีขาวกินตัดเข้ามา สีแดงใช้โคนกินโต้ตอบ จากนั้นสีขาวใช้โคนไล่โคน โคนสีแดงถอยผูกม้า สีขาวใช้โคนไล่ม้าอีกตัว ม้าแดงถอยกลับ สีแดงโดนสีขาวใช้ม้ากินโคน ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือกิน สีขาวใช้ม้าอีกตัวขึ้นมาไล่ ฝั่งสีแดงถอยเรือหลบ สีขาวครับใช้เรือกินโคน ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวเอาม้าไล่เรือ เรือแดงขยับหลบ สีขาวใช้โคนกิน สีแดงเดินม้า สีขาวถอยโคนกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้ม้าไล่เรือ สีขาวใช้เรือกินเบี้ย สีแดงเอาม้าไล่เรืออีกครั้ง เรือขาวขยับหลบ สีแดงใช้เรือจับโคน โคนขาวจึงจับม้า สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวใช้เรือ จากนั้นสีแดงตีรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงถอยม้า สีขาวเอาม้าจับเรือ สีแดงจึงแก้โดยการใช้ม้าตีรุก สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงจึงเอาเรือหนีไปได้ สีขาวจึงตีรุกซ้ำ ฝั่งสีแดงหลบขึ้น สีขาวเอาเรือมาผูก ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย แต่ตานี้ครับสีขาวไม่กินแต่รุกจน สีขาวดันเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยเข้าไป สีขาวกินโต้ตอบ สีแดงกินคืน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีแดงกินเหมือนกัน สีขาวทิ่มเบี้ยสกัดไว้ ฝั่งสีแดงเดินม้าขึ้นไปจับเบี้ย สีขาวใช้ขุนผูก สีแดงขยับโคน สีขาวไม่กินแลกครับ ฝั่งสีแดงจึงเตรียมซ้อนเรือ สีขาวจึงกินเบี้ยเข้ามา สีแดงใช้เบี้ยกินออกไป สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวจึงซ้อนเรือครับ ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวขยับเม็ด สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ย ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวเดินเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงกินเบี้ยหน้าขุน สีขาวกินหงาย ฝั่งสีแดงใช้โคนกินเบี้ย สีขาวจึงเอาเรือจับโคน ฝั่งสีแดงเดินขุนขึ้นผูก สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงซ้อนเรือ สีขาวจึงเอาม้าจับโคน ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวถอยขุน ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวใช้เรือจับโคนอีกที ฝั่งสีแดงเอาม้ากินโคน สีขาวถอยม้ากลับมากินม้า ฝั่งสีแดงจึงเดินม้ากลับขึ้นไป สีขาวได้จังหวะกินโคนครับ ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวใช้เรือตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวใช้เรือตีรุกซ้ำ ฝั่งสีแดงใช้โคนบัง สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเอาม้ากินเบี้ย ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงถอยเรือกลับ สีขาวเดินม้าเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาเม็ดกิน สีขาวจึงใช้เรือ ลุก จน